สวัสดีพี่ชูใจค่ะขอบคุณพี่ชูใจนะคะโอ้ยพี่ชูใจก็ผ่านแล้วเนาะ
เข้ามาเอาน้ำกินไหม ไปแม่ไปกดน้ำเย็นให้
โอ้ยน้องไม่ได้ไปหาพี่ชูใจไม่กี่วันน่ะพี่ชูใจ ผ่านแล้ว ดีใจด้วยนะคะพี่ ดีใจด้วยนะคะ ผ่านแล้วเนาะ พี่ชูใจบอกว่า พี่ชูใจ Channel บอกว่า สวัสดียายเล็ก สวัสดีค่ะ พี่นง Channel บอกว่า เพิ่งออกจาก โรงพยาบาล อ้าว จริงเหรอพี่นง เป็นอะไรคะ พี่เข้าโรงพยาบาลเมื่อวันไหนเนี่ย ทำไมน้องไม่รู้เลย น้องไม่ได้ไปแค่วะแค่ ถึงว่าไม่เห็นพี่นงไลฟ์สดอ่ะเนาะว่าพี่นงหายไปไหนทำไมไม่เห็นเนาะ ผัวกับเมียกีเตอร์ดิจิตัลบอกว่าลวกผักค่ะพี่ พี่นง Channel บอกว่าสวัสดี ชูใจสวัสดีค่ะ ชูใจ Channel บอกว่า love 9ขอบคุณนะคะ พี่นงบอกว่าพี่ทักทายทักทายค่ะ พี่นง Channel บอกว่าหัวใจกดโกรธนะคะ พี่ชูใจ Channel บอกว่าสวัสดีพี่นงค่ะ ผัวกับเมียกีเตอร์ดิจิตัลบอกว่าจริงจริงดีพี่เล็ก จ้า ใช่ ส่งวันละ2-3คลิปโอ้ย ถึงว่าระบบไม่ค่อยจะดันมาให้เนาะ ระบบไม่ค่อยจะดันมาเลยอ่ะ ส่งเยอะๆคลิปอ่ะทำส่งเยอะๆเลย พี่ชูใจ Channel บอกว่าสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกท่านนะคะ พี่ชูใจบอกว่าขอบคุณจ้า พี่ชูใจ Channel บอกว่าสวัสดี ผัวกับเมียนะคะ พี่นงคาน Channel บอกว่า ไส้ติ่ง3 คืน เอาเหรอ
ไหนขนมหนูอยู่ไหนไปเอาซีเรียลมา
จริงดิ อุ้ยน้องไม่ได้เข้าไปว่าพี่นงหายไปไหนเนาะพี่นงหายไปไหนเนาะ
ซีเรียลหนูเอากินอีกเปล่า เออเอาไปใส่นมหนู
ขอให้ อาการหายไวๆนะคะพี่
ไปล้าง
ขอให้ดีขึ้นไวๆเด้อ
ไม่จับทำไม
ชูใจ Channel บอกว่าสวัสดีค่ะ มาดามพอกระเทิน พี่นง Channel บอกว่าทักทายทักทาย พี่ชูใจ Channel บอกว่าสวัสดีค่ะ คุณยงยุทธ ชูใจ Channel สวัสดีน้องเพฟ้าค่ะ พี่นงคาน Channel บอกว่าเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ชูใจ Channel บอกว่าสวัสดีค่ะแม่จูน นงคาน Channel บอกหัวใจกดโกรธนะคะ นงคาน Channel ทักทายทักทายค่ะ ผัวกับเมียคีเตอร์ดิจิตัลบอกว่า คุณชูใจสวัสดีค่ะ นงคาน Channel บอกว่าสวัสดีแม่จูนนะคะ
เละเทะไปหมดน้องเล็ก
ชูใจบอกว่า สวัสดีคุณนงคานค่ะ
จากไหนเนี่ยกองขยะปะ
โอ้ยผู้กล้าในเงามืดมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้กล้าเด้อ คิดถึงจังเลยอะ่ะ ไม่เจอกันนานเลยเนาะ นี่2 วัน2 วันก็นานแล้วนะ ยายเล็กครับ ยายเล็กครับ6 โมงเย็นแล้วนะครับ ไล่นาน ขนาดนี้ เลยเหรอ
แต่ขนมอันนี้อยู่ไหนอีกอัน
โอ้ยเพิ่งขึ้นมาเองคุณเพิ่ง ยายเล็กเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นี่เองนะคะ
ซีเรียลหนู
พี่ชูใจ Channel ใจกดๆค่ะหนุ่มคัน Channel หัวใจ เยอะๆนะคะหนุ่มคันให้หัวใจกดๆมาค่ะพี่ชูใจ Channel บอกว่าสวัสดี สวัสดีค่ะคุณผู้กล้าในเงามืดนะคะ
มีไหม ซีเรียลหนูอ่ะ
พี่นงก็ ให้แก้วสารพัดนึกมาค่ะพี่นงคาน Channel ก็มองอยู่นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
กินหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อตอนนี้ก็ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทุกคนค่ะ
กินหรือเปล่า เดี๋ยวไปใส่นมที่บ้าน นมหนูแหละ
ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
จ้า
ขอบคุณค่ะพี่ชูใจก็ พี่นงคาน Channel ก็หัวใจกดๆค่ะแล้วก็พี่ชูใจ Channel ก็เยอะๆมานะคะหัวใจกดๆค่ะขอบคุณนะคะ
ยาวสองอัน
ขอบคุณหัวใจกดๆขอบคุณนะคะ
ยำเลย
โบกมือ bye bye ให้เยเล็กได้นะเดี๋ยวเยเล็กขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะเพราะตอนนี้มัน ครึ่งชั่วโมงแล้วเนาะ เอาแค่ครึ่งชั่วโมงพอนะคะทุกคนค่ะ bye bye ได้เลยนะคะ bye bye ให้เยเล็กได้นะ